Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองนะผมแรปเปอร์สุดเหนื่อย <laughs> โอเคครับผมก็จะมาอยู่กันใน map ที่มันชื่อว่าตามนี้เลยนะผมก็ไม่รู้อ่านว่าอะไรเนาะโอเคก็เป็น map แนวแรปเปอร์นะครับผมก็สามารถเอ่อใครที่อยากลองเล่นก็สามารถไปเล่นกันได้นะผมก็เกมนี้ก็รู้สึก ก็ดูจากหน้าปกคลิปเอ้ยหน้าปกเกมเขาแล้วก็รู้สึกนะว่ามันจะเป็นยังไงเวลาเข้าไปเล่นนะโอเคเราเข้าไปเล่นในเกมกันเลยดีกว่าทุกคนโอเคไป เออแล้วก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับทุกคนก็แบบว่าเออแบบเออผมเห็นสีหน้าของสตีฟคนนี้แล้วก็แบบเออ <laughs> โอเคครับผมก็แบบนี้ก็เป็น map ที่เหมือนเป็นแบบแนวแรปเปอร์นะครับผมก็แบบว่าให้ทุกคนมา battle กันนะครับผมโอเคเราจะยืนรอแล้วก็ผมว่าจะมีคนมา battle กับผมไหม <gasps> สตีฟน่าจะไป battle กับฉันใช่ไหมอ่ะโอเค โอเคครับผมแล้วก็เขาจะมีให้เริ่มหมวดหมู่อะไรสักอย่างแล้วก็ผมจะกดอันแรกไปนะครับผมก็โอเคแล้วผมขอปลดเพลงหน่อยไม่น่าจะโดนลิขสิทธิ์หรอกมั้งโอเคเปิดไป ถ้าโดนก็ช่างมัน <laughs> อ๋อมันจะเป็นให้กดตามจังหวะเพลงนะผมมันก็จะมีตัวพวกนี้ขึ้นให้นะผมโอเค รอดูมัน battle ตึบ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 ปั๊บ ปุ่มปุ่มปั๊บโอ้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  โอ้โอ้โอ้ย โอ้ย เอ้ยเฮ้ยเริ่มได้เริ่มได้แล้วทุกคน เฮ้ยได้เริ่มเริ่มได้แล้วทุกคน เอ้ยเฮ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 ้ยเสียงเพลงมันโอ้อู้อู้อู้จ่าจูจ่าจูจ่าจูจ่าหนึ่งอ่ะอู้อู้อ่ะอู้อู้อ่ะอู้อ่ะอู้อ่ะ <laughs> เฮ้ยแต่ก็แบบว่ามันดีนะทุกคนแบบมันไม่มันผ่อนคลายดีอะทุกคนเพราะแต่ผมเห็นสีหน้าของปก ปกเอ่อปกเกมเขาแล้วแล้วแบบผมเข้าใจแล้วแหละเดี๋ยวเราลองดูดูมันจะมีแบบให้เร็วๆมากเลยอันนี้แบบช้าๆก่อนนะทุกคน โอ้ โอ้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 ช้าผมจะกดไม่โดนเลยทุกคน <laughs> เออโอเคดึงอูอ่ะตูเตตะอูอูอูอ่ะอิง โอ้ ใครดูแล้วมันจะมีอันเร็วๆอยู่อ่ะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเกือบละ ไม่เกือบหรอก โอ้ยเกือบเกือบแล้วทุกคนโอ้โอ้โอ้ โห โอเคเราจะมาดูผลคะแนนกันทุกคน โอ้โหแบบแพ้ แพ้เฮ้ยไม่ได้สตีฟนายต้องมาเล่น battle กับฉันอีกไหมโอเคอันนี้น่าจะเป็นอันเร็วมั้งทุกคนเดี๋ยวรอดูกัน เราดูว่ามันจะเร็วกว่าวะทุกคนเฮ้ยไอ้เหี้ย อู้อู้ <laughs> สตีฟได้กดไม่โดนเลยนะทุกคน <laughs> นายสตีฟไม่โดนดีดีดีเป็นไงล่ะอ่าอ่าเป็นไงล่ะฉันก็ยังกดโดนอยู่ปะล่ะดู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  ปั๊บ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 นั่นนั่นเนี่ยโอ้โหเป็นไงโอ้โห โอ้โหเสียงคีย์บอร์ดโอ้โหเสียงคีย์บอร์ดรัวมาก <laughs> เฮ้ยแต่เอ้ยแต่สนุกดีนะทุกคนมันแบบผ่อนคลายดีอะทัวร์มันบอลเลยป่ะพอเนี่ย <laughs> ไม่โดนเลยเฮ้ย เราจะแพ้ด้วยสกอร์แบบนี้ไม่ได้นะทุกคนโอเคเฮ้ยดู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 มันกดดูดูมันกดโอ้โหดูมันกดนี่จะยอมมันไม่ได้นี่นี่ดูดูยอมมันยอมมันไม่ได้ทุกคน เออเออสตีฟนายนายมาดิครับมาเดี๋ยวสตีฟจะไม่กลัวนายหรอก มันมันมันแรปหรือมันมันมันบ่นอะไรวะ <laughs> เออปั๊บปั๊บ จะถือว่าเป็นเกมที่สนุกพอใช้ได้เลยนะทุกคนมันก็เพิ่งอัปเดตมาไม่นานวันนี้เองนะครับผม โอ้ โหทุกคนทุกคนผมเริ่มได้แล้วทุกคนเริ่ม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 ได้ก็เริ่มได้ก็มาแล้วโอ้ดูดูดู โอ้ ผ่านไปเยอะมากเลยเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวทำไมผมฝีมือตกไปขนาดนี้ทุกคนเออผมว่าแบบฝึกการมาแบบนั้นนะทุกคนโอ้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  อะไรนะวะเนี่ย ปั๊บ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  อีเออให้มันช้าอย่างนี้หน่อยดิเออเร็วไป โอ้เร็ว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 ไปเร็วไป เร็วไปจริงๆทุกคนมันไม่ไหวอ่ะ ขนาดช้าผมไม่ไหวแล้วนะมันเร็วมันเร็วเร็วชิบหายเลยอ่ะ อ๋อเฮ้ยเฮ้ยผมกดแล้วนะ อ๋อมันต้องกดให้โดนตอนตามจังหวะที่มันขึ้นมาทุกคน โอเคโอเคไอตัวลงลงไม่ขึ้นเลยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นขึ้นขึ้นลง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 ขึ้นขึ้นซ้ายซ้ายซ้ายขวาขึ้นลงลงลงขวาขวาขวาขึ้นขึ้นขึ้นลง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  ใครจะชนะวะไม่แตกต่างกันเลยทุกคนมาดูกันผลคะแนนผลคะแนน โอ้โหห้าหมื่นกับสามหมื่นอ่า มาไอ้สตีฟ อ่ะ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  เป็นไงล่ะสเต็ปเท่ดิโถ่เอ้ย อ๋อมันเป็นเพลงใหม่ทุกคน แต่มันสเต็ปมันจะช้าลงขึ้นช้าเหมือนเดิมนะทุกคนแต่ผมก็ยังกดไม่โดนเลย เออต้องอย่างนี้สิวะ มาดิครับ มาดีครับมาดีครับผมไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้วอ่ะโอ้โหมาดีครับ โยอ่ะ อ่ะอ่ะ ผมว่าลิขสิทธิ์แน่นอนนั้น <laughs> เปียปาก็ถึงจะปาปีเปียปีโปโปปีปีโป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 ปีปีปีเปียปะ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 ปีปาปะปะปะปีปาปีปาปะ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 ปาไปโดนอะไรเลย โอ้โหฝั่งนู้นแม่งก็โดนเอาจะโดนเอาจังเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอฝั่งนู้นมันก็เก่งถือว่าไอสตีฟ รู้ว่าผมกล่าววะทุกคน <laughs> รู้ว่าผมกล่าววะทุกคน เออเอ้า รู้ว่าผมกล่าววะทุกคน เออบางอันผมก็กดไม่ได้อะ ผมน่าจะกากแล้วทุกคน เออ โอเคจบแล้วสามรอบพอถ้าแพ้จบ ขอชนะโอ้โห โอ้ยสตีฟนายนายจะเหิมเกิมกันไปแล้วทุกคนมันจะเหิมเกิมกันไปแล้ว ดูสิดาบ ผมเข้าใจเลยไอ้โอ้ มันอาจจะคิดว่าผมไม่ถนัดฝั่งนี้ไงเออมันอาจจะแบบอืมให้โอกาสเราโอเคมาอีกสักรอบ อ่าเอาเอาอันไหนดีอ่ะเอาอันนี้แล้วกันไม่รู้อ่ะ มันน่าจะแบบว่าเฮ้ยผมฝั่งทางนี้ไม่ถนัดหรือเปล่าอย่างเงี้ยเออ มันจะเป็นไปได้แล้วทุกคน ลองใหม่ลองใหม่ ไม่ต่างกันเลย <laughs> โอ้โหไม่ต่างกันเลยทุกคน ไม่ต่างกันเลย เฮ้ยเฮ้ยแต่มันก็กดได้อยู่นะทุกคน โอ้โหตอนนี้สิ่งคีย์บอร์ดรัวๆมาก เออ ผมต้องใช้น้ำมันสักรอบสิวะ สตีฟนายทำอย่างนี้ฉันไม่ได้นะ เออเออ โอ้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  ผมเข้าใจแล้วสีหน้าไอ้ไอ้ปกคลิปเขาไอ้ไอ้ปกไอ้ปกเกมเขาทำไมถึงทำหน้าอย่างนั้นผมเข้าใจแล้วทุกคน โอ้ย ฉันเริ่มจะโหแล้วนะ เอาไหมเอาไหมเอ้ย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 ผมผมก็ได้โอ้โอ้ โอ้ ผมน่าผมน่าจะจ่ายเองแหละทุกคน <laughs> เออผมน่าจะจ่ายเองเหรอทุกคน ไม่ไม่ได้เกี่ยวอะไรหรอกฝั่งซ้ายฝั่งขวามันก็เท่ากันอ่ะ โอ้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 ไม่ได้นะไม่ได้นะแบบนี้สกอร์แบบนี้ไม่ได้นะทุกคน อะไรเนี่ย สกอร์แบบนี้ไม่ได้นะทุกคน ลงซ้ายลง เฮ้ยผมต้องชนะสิครับโอ้คะแนนมันสูสีอยู่แล้วทุกคน อันนี้เท่าไหร่หมื่นสองหมื่นเจ็ดผมหมื่นหมื่นห้า ดูแบบนี้แล้วผมก็สามารถเป็นสามารถไปเล่นกันได้แล้วผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ครับผมใครที่ชอบคลิปนี้แบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะโอเคไปเจอคลิปต่อไปไอ้สตีฟฉันจะจดจำนายไว้นายมาเป็นคนต่อสู้ฉันฉันจะจดจำนายไว้ทุกคนโอเคไป
ทะยานเข้าไปข้างในใจเธอฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักที่ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันนั้น